ครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นไฟฉายจีนอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นไฟฉายยี่ห้อ Lomon นะครับ ก็เป็นไฟฉายซูมนะครับ ระบบซูมชักเข้าชักออก นะครับ ดันเข้าดันออกนะ ตัวนี้ก็ลูกค้าทำสวิตช์ท้ายเสียนะครับ แล้วก็ลูกค้าอยากได้แรงเพิ่มกว่าเดิมนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนหลอดให้ใหม่เป็นหลอด SST 40 นะครับ ตัวนี้ระบบระบายความร้อนยังพอใช้ได้นะครับ ก็ ทำการโมให้ใหม่นะครับ ก็เพิ่มเป็นสเปค 2,000 ลูเมนนะครับ ค่าความสว่าง 2,000 ลูเมนนะ ก็สว่างดีนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูแสงกันนะครับ ก็ เนี่ยนะครับ ถ่ายที่หน้าบ้านที่เดิมเลย ผมไม่ค่อยมีที่เล่นไฟฉายนะครับ ทดสอบอันนี้แสงกว้างกว้างบานๆนะ ปิด เปิด กว้างมากนะครับ ตัวนี้มันเป็นเลนของตัวไฟฉายนะครับ มันเป็นเลนส์พลาสติกนะครับ เลยทำแรงกว่านี้ไม่ได้นะ ถ้าทำแรงมากๆ เดี๋ยวเลนส์มันจะ เลนส์เนี่ยนะครับ เลนส์ใสๆหน้ากระจกเนี่ย ไอ้กระจกด้านหน้านะครับ มันเป็นพลาสติกนะ แรงมากมันจะร้อนมากแล้วเดี๋ยวมันจะละลายนะครับ ก็เลย จำเป็นทำได้แรงเท่าที่ พอมันจะรับไหวนะครับ อยากและใจอยากทำให้แรงกว่านี้นะครับ แต่แรงมากๆแล้วมันไม่ไหว ทำแล้วพังก็ผมก็ไม่โอเค นะครับ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวมาดูรีวิวแสงกันหน้าบ้านที่เดิม นะครับ เป็นช่างไฟฉายที่อาภัพที่เล่นนะครับ ไม่มีที่เล่นไกลๆเหมือนกับเขาที่มืดๆนะครับ นี่นะครับก็ นี่ อันนี้เปิดมาแล้วแรงเลย แล้วก็จะเบาลง เบาลงอีกนะครับ เป็นสโตป นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองปรับให้มันบาน นี่ พอบานแล้วมันก็จะบานกว้างเลยนะครับ ตัวนี้มันจะจำโหมดสุดแสงสุดท้ายที่เราเปิดไว้ด้วยนะ นี่นะครับ บานมากนะครับ เนี่ยพอมาอยู่ในบ้านที่แคบๆอย่างเงี้ยครับ สว่างส่องทั่วเลย ทั่วไปหมดเลย นี่นะครับ ปรับได้นะครับระยะแสง อยากให้สว่างแค่ไหนสว่างแค่ไหน โอเคครับก็ รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับจากเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูงบายช่างมิ้นนะครับก็ มีอะไรข้อสงสัยอะไรสามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 091-4232399 นะครับ ชื่อ Facebook ก็ Pathomrat Srichawan นะครับเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ เป็นช่องทางทาง YouTube ก็คือชื่อ Pathomrat Srichawan เหมือนกัน แล้วก็มีเพจรับซ่อมไฟเพจนะครับเพจเลย ชื่อเพจรับซ่อมไฟฉาย Modify ไฟฉายแรงสูง นะครับบายช่างมิ้นนะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ